ชวนทำเค้กฟักทองจาก Microwave ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบทั่วไปนะคะ ไม่ใช่สูตร healthy นะ แต่ว่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากทำเบเกอรี่มากเลยค่ะ แต่ว่ายังเป็นมือใหม่นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำกันยังไง เริ่มจากเราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งฟองค่ะ ตีไข่ไก่ให้แตกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ฟักทองนึ่งสุกลงไปค่ะฟักทองตัวนี้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ
เอาแบบที่นึ่งสุกแล้วนะ แล้วก็บดให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะใช้เป็นที่บดหรือว่าส้อมบดแบบเราก็ได้นะคะด้วยน้ำตาลทรายนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ
ตาม
เป็นแบบช้อนตวงนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หรือก็ประมาณสิบช้อนโต๊ะแบบช้อนตวงเลยค่ะ อันนี้เราจะตักแบบไม่ได้กดลงไปให้แน่นนะคะ จะตักแป้งเหมือนแป้งทั่วไปเลยสามารถเปลี่ยนจากแป้งอเนกประสงค์เป็นแป้งเค้กหรือว่าแป้งทางเลือกอย่างอื่นได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ
สาม
ผงฟูที่ใช้ประมาณสี่กรัมนะคะ หรือก็ประมาณสามส่วนสี่ของช้อนโต๊ะค่ะ เป็นแบบช้อนตวงนะต่อมาก็เป็นนมจืดค่ะหกสิบมิลลิลิตรนะคะ
นะ
หรือว่าหกช้อนโต๊ะนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณแพ้นมวัวนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นนมจากพืชหรือว่าเป็นกะทิก็ได้ค่ะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเค้กของเรานะคะ
ค่ะ
เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ โดยจะใส่ลงไปปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเนื้อสัมผัสของแป้งนะคะ
ค่ะ
จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ จะมีความข้นหนืดสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะเนื่องจากเราจะนำเข้า
นะ
Microwave นะคะ ดังนั้นภาชนะที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาชนะแบบถ้วยเซรามิกนะคะนำไฟหกร้อยวัตต์เป็นเวลา
คะ
สามถึงห้า นาทีค่ะแนะนำว่าสามนาทีแรกเนี่ยให้เอาออกมาเช็คดูก่อนนะคะ
ค่ะ
เช็คโดยการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะ ถ้าเกิดว่าเนื้อเค้กแห้งสนิทแล้วเนี่ยก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ควรจะเวฟให้นานกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นเนื้อเค้กของเราจะแห้งเกินไปค่ะ แล้วก็เค้กจะเหนียวอีกด้วยส่วนใครที่อยากรู้ว่าใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันได้ไหมเตาอบได้ไหมหรือว่าหม้ออบลมร้อนได้ไหมได้ค่ะ
ค่ะ ส่วน
เดี๋ยวเราจะบอกในแคปชั่นหรือในคอมเมนต์นะคะเขียนบอกให้อย่างละเอียดหมดเลยค่ะ
คะ
ทุกอันเลย แต่ว่าเนื้อสัมผัสของแต่ละตัวก็จะต่างกันออกไปนะคะสูตรนี้เน้นทำแบบง่ายๆค่ะทำจาก
คะ
Microwave เนื้อก็จะมีความนุ่มแล้วก็หนึบหนับสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อของฟักทองด้วยค่ะรสชาติความหวานกำลังดีเลยนะคะ
ค่ะ
หวานจากน้ำตาลแล้วก็หวานจากฟักทองด้วย ถ้าเกิดว่าอยากได้หวานน้อยใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ